สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ใครทุจริตต่อหน้าที่ช่วยทักษิณติดคุกทุกราย ประเทศไทยวันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ ไม่มีใครหรืออำนาจไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอีกแล้ว ทักษิณเป็นนักโทษก็เป็นนักโทษเทวดา มีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายเหนือกฎระเบียบที่มีสำหรับบังคับใช้กับนักโทษเด็ดขาดทั่วไปทุกคน ซึ่งต้องถูกจำคุกภายหลังจากที่ศาลพิพากษาตัดสินลงโทษ แต่สำหรับทักษิณถึงมีโทษก็ไม่ต้องติดคุกในเรือนจำ ได้รับการพักโทษก็ไม่ต้องติดกำไร EM ไปไหนมาไหนได้สะดวกเหมือนประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักโทษ มิหนำซ้ำยังเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างเทวดาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เมื่อตกเป็นจำเลยในคดีมาตรา 112 ปรากฏว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณก็เป็นจำเลยเทวดาอีกเช่นกัน คือนอกจากจะไม่ต้องไปพบพนักงานอัยการก่อนที่พนักงานอัยการจะนำตัวไปส่งฟ้องศาลแล้ว ทักษิณก็สามารถดิ่งตรงจากบ้านจันทร์ส่องหล้าไปที่ศาลอาญาได้เลย อีกทั้งเมื่อถึงศาลยังได้รับการอำนวยความสะดวก มีการเปิดประตูข้างให้ทักษิณเข้าไปในศาลแทนที่จะขึ้นบันไดหน้า เนื่องจากทักษิณไม่ต้องการพบกองทัพสื่อมวลชนที่แห่ไปรอทำข่าว อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งคำถามถึงโฆษกศาลยุติธรรมไว้ในเฟซบุ๊กของตน เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า เวลา 1 ชั่วโมงกับ 46 นาทีก่อนที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจะได้รับการประกันตัวนั้น ทักษิณถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหน เพราะโดยปกติทั่วไปที่ไม่ใช่จำเลยเทวดา เมื่อศาลประทับรับฟ้องแล้วจำเลยจะต้องถูกพาตัวออกจากห้องพิจารณาคดีไปขังรวมกับจำเลยคนอื่นๆระหว่างรอประกันตัวในห้องขังใต้ถุนศาล ใต้ถุนศาลที่ว่านี้เป็นห้องขังที่มีลูกกรงเหล็กกั้นทุกด้าน โดยที่จำเลยรวมทั้งผู้ต้องหาตลอดจนผู้ถูกคุมขังที่อยู่ในเรือนจำ และถูกนำตัวมาขึ้นศาลต้องนั่งรวมกันอยู่ในห้องนี้ และบางคนก็ถูกตีตรวนอยู่ในชุดนักโทษ เชื่อว่าจำเลยเทวดาที่ชื่อทักษิณชินวัตรคงได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นๆแน่นอน เนื่องจากในชีวิตนี้หัวเด็ดตีนขาด คนอย่างทักษิณก็ไม่ยอมติดคุกที่มีลูกกรงกั้น เพราะถือว่านี่คือความซวย ที่จะต้องกลายเป็นขี้คุกขี้ตาราง ทั้งโดยนิตินัยและพฤตินัยไปจนชั่วชีวิต หากดูตามไทม์ไลน์ที่นายนิพิฏฐ์ตั้งคำถามในเฟซบุ๊กเพื่อขอคำตอบจากโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรมก็จะพบว่า ในวันที่ 18 มิถุนายน 67 เวลา 8:56 น.ศาลอาญาได้รับฟ้องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นจำเลยในคดีความผิดมาตรา 112 และคดีกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเวลาที่โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงต่อสาธารณะ ดังนั้นก็เท่ากับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณถูกควบคุมตัวโดยอำนาจของศาลอาญาตั้งแต่เวลา 8:56 น.จนกระทั่งได้รับการประกันตัวเมื่อเวลา 10:42 น.อนุมานได้ว่าทักษิณน่าจะอยู่ในความควบคุมของศาลอย่างน้อยที่สุดประมาณ1ชั่วโมง46 นาทีคำถามที่ผมจะถามท่านโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรมคือ ช่วงเวลาที่คุณทักษิณถูกควบคุมตัวประมาณ1ชั่วโมง46 นาทีนั้น ถูกควบคุมตัวที่ห้องควบคุมของศาลหรือถูกควบคุมตัวที่ห้องไหน เป็นการควบคุมเหมือนบุคคลทั่วไปหรือไม่ หากไม่เหมือนกัน ท่านโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรมจะอธิบายความแตกต่างนี้อย่างไร นี่คือคำถามที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติถามนายสรวิทย์ลิมปะรังสี ซึ่งเป็นโฆษกศาลยุติธรรมคนปัจจุบัน พร้อมกันนี้นายนิพิฏฐ์ยังชี้แจงด้วยว่าคำถามดังกล่าวเป็นการถามโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 27 ตามไปดูต่อว่าบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน พ.ศ. 2560 มาตรา 27 ซึ่งอยู่ในหมวด 3 ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยเขียนไว้อย่างไร พบว่าบทบัญญัติตามมาตรานี้เขียนไว้ว่า บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน นอกจากนี้ในมาตรา 27 ยังบัญญัติไว้ด้วยว่า การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพทางกายหรือสุขภาพ สถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม ความเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรม หรือความคิดเห็นทางการเมือง อันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้ เชื่อว่า นายสรวิทย์ ลิมปรังสี ซึ่งเป็นโฆษกศาลยุติธรรม คงกล้าพอที่จะตอบคำถามของนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ และต้องตอบด้วยความซื่อสัตย์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปทราบด้วย ในฐานะที่ศาลยุติธรรม ที่เป็นที่พึ่งแรกและที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน ตามที่ประชาชนยึดมั่นว่าศาลยุติธรรมเป็นองค์กรที่ดำรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรม และเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยความเท่าเทียม และก็เชื่อมั่นว่า นายสรวิทย์ ลิมปรังสีคงไม่เลี่ยงที่จะตอบคำถามในประเด็นนี้ เพราะขนาดเรื่องเล่าของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี เกี่ยวกับถุงขนมภาค 2 2,000 ล้าน ที่เกิดขึ้นในประเทศสารขัน นายสรวิทย์ยังได้ออกมาแถลงเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม ได้เสนอให้ประธานศาลฎีกา พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสดับตรับฟังข้อเท็จจริง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นในเรื่องนี้ตามขั้นตอนแล้ว ดังนั้น กรณีการควบคุมตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณระหว่างรอประกันตัว ซึ่งเหตุเกิดในประเทศไทยและอยู่บริเวณใต้ถุนศาลยุติธรรม จึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่ประการใดที่จะสดับตรับฟังและชี้แจงข้อเท็จจริง เพราะใต้ถุนศาลไม่ได้อยู่ในเมืองมายาเหมือนประเทศสารขัน ที่เป็นฉากสมมุติจากภาพยนตร์เรื่อง The Ugly America ของฮอลลีวูด ขอเตือนไว้ตรงนี้ด้วยว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั้น ใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยการทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ มักจะมีอันเป็นไป ต้องติดคุกติดตารางกันทุกคน อย่างน้อยคนหนึ่งที่เห็นก็คือ นายสุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุล ซึ่งทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สมัยรัฐบาลหุ่นเชิดยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล คนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ บ้านเดียวกับทักษิณและเป็นอดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี 2563 ถูกพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีในปี 2560 ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีออกหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตให้แก่ทักษิณที่เป็นนักโทษหลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ ว่าเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ฐานประพฤติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หลังจากพนักงานอัยการยื่นฟ้องได้1 ปีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาได้มีคำพิพากษาตัดสินเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 61 สั่งจำคุกนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล 2 ปี ไม่รอลงอาญา ทั้งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาชี้ว่า จำเลยคือนายสุรพงษ์กระทำผิดตามฟ้อง และจำเลยมีเจตนาช่วยผู้ต้องโทษให้หลบหนี เป็นการบั่นทอนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ฉะนั้นใครที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรด้วยการกระทำที่มิชอบและประพฤติผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ จงระวัง บาปนั้นมีจริง และคุกก็มีอยู่จริงในชาตินี้ด้วย รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ